ใครคิดว่าคนที่รู้จักวิธีดูแลสุขภาพจิตตัวเองอะจะเป็นคนที่สามารถดูแลสุขภาพจิตตัวเองได้ตลอดเวลา จริง ๆ แล้วมันไม่จริงนะ คือเมื่อต้นปีที่แล้วใช่ไหม เราด้วยความที่ทำงานด้วยตัวเองเนาะแบบว่า solopreneur อะไรเงี้ย แล้วเราก็ไม่ได้ดูแลสุขภาพจิตตัวเอง มัวแต่ทำงานใช่ไหม คือเราทำงานเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์นะ แล้วก็ด้วยความที่แบบงานมันเยอะมากเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการทำสัญญา ไม่ว่าจะเป็นการโชว์ห้องให้ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย ทุกอย่างเราต้องเป็นคนดูแลหมดใช่ไหม แล้วบางทีมันก็มีปัญหาอะไรมากที่มันทำให้เราเครียดเนาะ ประเด็นคือเราด้วยความที่เราแบบตั้งเป้าไว้ว่าเราอยากจะทำงานให้ได้เดือนละ 6 หลัก คือจริงๆเราก็เกือบจะถึง 6 หลักที่เราต้องการแล้ว แต่ประเด็นคือเรามัวแต่ทำงานตลอดเวลาจนลืมดูแลสุขภาพจิตตัวเอง เราทำงานตลอดเวลายังไง คือตั้งแต่ตื่นนอน 7 โมงเช้าอะ เราตื่นมาสิ่งแรกที่เราทำคืออะไรรู้ไหม เราจับโทรศัพท์เพื่อที่เราจะได้ตอบลูกค้าได้เร็วๆ แบบเราไม่อยากให้ลูกค้าหลุดมือ ไม่อยากให้คนอื่นปิดดีลไปเนาะ 7 โมงเช้าตื่นมาเราจับโทรศัพท์ปุ๊บรีบตอบลูกค้าแล้วก็รีบหาทรัพย์ที่แบบลูกค้าต้องการให้ลูกค้าได้เร็วที่สุด ไม่พอเราทำแบบนั้นทั้งวันตั้งแต่ 7 โมงเช้าจนถึง 5 ทุ่มอะเวลาเข้านอน เราทำแบบนั้นตลอดจนแบบปีๆอะจนวันหนึ่งร่างกายเรามันไม่ไหวเนาะเพราะมัวแต่ทำงานแล้วก็ลืมดูแลสุขภาพจิตตัวเองใช่ไหมร่างกายเรามันก็เบิร์นเอาท์เราหยุดทำงานไปเลย 2 เดือนประมาณเดือนกุมภาแล้วก็เดือนมีนาของปีที่แล้วอะแล้วคือแค่นั้นยังไม่พอนะ เรายังรู้สึกว่าวันหนึ่งใช่ไหมก่อนที่เราจะไปโชว์ทรัพย์ให้ลูกค้าเนาะอยู่ดีๆเราก็มีอาการใจสั่นใจสั่นแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองอะคิดลบแบบว่ามัน control ไม่ได้อะเราก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกันแล้วเราก็มีอาการกลัวอะไรต่างๆนานาขึ้นมาแล้วยังไม่พอเวลาเราทำอะไรทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นนอนไม่ว่าจะเป็นตอนคุยกับเพื่อนมันจะมีงานเข้ามาในหัวเราตลอดเราไม่สามารถหยุดความคิดตัวเองได้เลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เราหันกลับมามองตัวเองแล้วว่าตอนเนี้ยคือมันโอเคนะที่เราแบบ reach goal ใช่ไหมที่เราตั้งเป้าหมายไว้ว่าเราอยากได้เงินเดือนแบบ6หลักอะคือเราก็ทำถึงแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเราจะต้องทำเงินได้เยอะขนาดนั้นแล้วสุขภาพจิตเรามันไม่ดีแบบเนี้ยเราว่าเรามาผิดทางแล้วจากนั้นเราก็เลยมาแบบจัดตารางตัวเองใหม่เนาะคือเราทำงานเหมือนเดิมแต่ว่าเราก็ต้องดูแลสุขภาพจิตตัวเองด้วยอย่างเงี้ยตอนเช้าเราก็เปลี่ยนจากที่แบบจับโทรศัพท์มือถือตลอดเวลาใช่ไหมเราก็เปลี่ยนไปเดินเล่นในสวนสาธารณะบ้างอะไรเงี้ยหรือว่าตื่นมานั่งสมาธิตื่นมาเขียนขอบคุณคือทำเหมือนที่เราเคยทำเมื่อก่อนก่อนที่เราจะทำงานเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์เนาะ เราก็ใช้เวลาอยู่หลายเดือนเหมือนกันนะกว่าจะกลับมาเป็นปกติ คำว่ากลับมาเป็นปกติก็คืออะไร ก็คือแบบ เวลาเราทำกิจกรรมอื่นๆเราไม่มีงานอยู่ในหัวของเราตลอดเวลาเหมือนเมื่อก่อนแล้วก็ เรา รู้สึกอารมณ์ดีเนาะรู้สึกอารมณ์เป็นปกติเพราะว่าตอนที่เรายังไม่ได้ดูแลสุขภาพจิตตัวเองใช่ไหมบางทีเวลาอะไรเกิดขึ้นมาเราจะรู้สึกเครียดแล้วก็รู้สึกหงุดหงิดง่ายแต่พอเราดูแลสุขภาพจิตตัวเองอะเราก็จะรู้สึกว่าเออ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้วมันก็สามารถแก้ไขปัญหาได้อะไรเงี้ย มันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงเห็นความสำคัญของสุขภาพจิตมากๆเนาะ เราว่าทุกคนน่ะน่าจะเคยผ่านหูผ่านตามาบ้างแหละในประเด็นที่แบบ คือคนหลายๆคนอย่างดารานักร้องหรือว่านักข่าวอะไรอย่างเงี้ยที่เขาก็ทำงานได้เงินเยอะใช่ไหมแต่สุดท้ายแล้วเขาก็มีปัญหาสุขภาพจิต คือมันลามไปถึงปัญหาสุขภาพแบบกายด้วยอะไรอย่างเงี้ยอย่างบางคนน่ะเขา สุขภาพกายเสียจนแบบอาจจะปากเบี้ยวเลยใช่เปล่าหรือว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องการนอนหรือบางคนถึงขั้นกระทบแบบ สุขภาพรุนแรงมากจนอาจจะทำให้เสียชีวิตเลยเราก็เลยรู้สึกว่าการดูแลสุขภาพจิตอะมันเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะเราไม่อยากให้ทุกคนแบบรอจนสุขภาพจิตตัวเองเสียแล้วค่อยมาดูแลอะไรอย่างเงี้ย เราอยากให้ทุกคนเริ่มดูแลสุขภาพจิตตัวเองตั้งแต่ปัจจุบันนี้เลย เพราะว่าเราต้องอาศัยร่างกายแล้วก็อาศัยจิตใจตัวเองในการทำงานแล้วก็ในการใช้ชีวิตใช่ไหม ถ้าสุขภาพจิตแล้วก็สุขภาพกายเรามันไม่ได้ดีมันขาดความสมดุลน่ะมันก็จะทำให้ชีวิตของเราขาดความสมดุลไปด้วย